สวัสดีจิตวิญญาณที่งดงาม ราคาของขันทิเบตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรหนึ่งเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ขนาดเนี่ยจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นขนาดเล็กนะคะ ราคาก็จะไม่แพงมาก แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นขันที่ทำจากเครื่อง หรือขันที่ทำจากมือค่ะ ถ้าขันที่ทำจากเครื่องเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีราคาที่ถูกหน่อย แต่ขันที่ทำจากมือนะคะ อะไรที่มาจากการทำด้วยมือเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาที่แพง ซึ่งขันทิเบตนะคะของท่านเนี่ยจะเริ่มต้นที่ราคา 790 บาทค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขันใบเล็กนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เริ่มต้นในการฝึกใช้ขันทิเบต อาจจะเริ่มต้นจากที่ 5 นิ้วก่อนก็ได้ อันนี้ที่ท่านถืออยู่เป็นขัน fullmoon นะคะ ที่เขาจัดทำขึ้นในวันที่พระจันทร์เต็มดวงค่ะ จะเป็นพานทำแบบที่ 2 เลยนะคะ อย่างที่เห็นใบนี้จะเป็นขันโบราณ ซึ่งอายุเนี่ยมากกว่า100 ปี ลายที่เห็นนะคะ ลายพระจันทร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายแกะสลักด้วยมือ ราคานะคะจะอยู่ที่ 12,900 ค่ะ แต่ราคาแต่ละใบเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขันโบราณ ซึ่งลักษณะของขันเนี่ยโบราณนะคะ ราคาก็จะสตาร์ทที่ 8,900 นะ ตัวเนี้ยจะบาง เสียงของเขา จะคล้ายๆเสียงระฆัง ขันเนี่ยจะมีหลายแบบ จะมีหลายรุ่นมากๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ฟังเสียงขัน เสียงเขาจะกังวาน ขันแต่ละใบเขาจะมีตัวโน้ตของเขา C D E F G A B ซึ่งแต่ละตัวโน้ตเขาก็จะมีความหมาย มีพลังงานที่แตกต่างกันออกไป อย่างโน้ตตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตตัว G นะคะ ตัว G นี้ก็คือโทสจักระ พลังงานในเรื่องของคำพูด พลังงานในเรื่องของการสื่อสารค่ะ ขันตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขันนิลดำนะคะ จะเป็นลายแกะสลัก โน้ตตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตตัว A นะคะ เสียงก็จะเพราะเลย ตัว A เนี่ยก็คือ Third Eye นะคะจักระที่ 6 วันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะรู้จักกับขันทิเบต ท่านไหนสนใจอยากที่จะเรียนรู้วิธีการใช้ขันทิเบตนะคะ ท่านมีคอร์สสอนทั้งออนไลน์ แล้วก็มาเรียนแบบเจอตัว จะเรียนไว้เพื่อดูแลตัวเองก็ได้ หรือจะเรียนไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ และอย่าลืมกดติดตามคันนะคะ เจอกันที่คลิปหน้าค่ะ